ที่พระพุทธเจ้า ไม่ให้พระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลแสดงอิทธิฤทธิ์เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะว่าแบบนี้แหละคือถ้าพระสงฆ์แสดงอิทธิฤทธิ์ คน ก็จะไปหาแต่พระสงฆ์ที่มีฤทธิ์
Oh my gosh.
ไปไหว้ไป
Hello
So nobody sees you and me alone.
<laughs> สวัสดีครับไหนสวัสดี ครับเร็วครับโนอา
It's how you treat me
สวัสดีครับก่อน
so differently
วันนี้โนอาไม่เรียน ออนไลน์นะคะ
when we're out with your friends and when we're home.
หนีเรียน <laughs> หนีเรียนไปไหน
I wish I could publicly love you.
ไปวัดภูเขาทอง
I'd call
เราไป
ไปทำบุญแบบบ้านๆ
you mine 1,000 times.
ทำบุญแบบ บ้าน
But you won't even let me try.
ๆไปทำบุญกันนะคะ
Give it all, I give it.
โนอาครับ มาม่ากับป้านั่งอยู่ตรงนี้นะ ใหญ่แล้วนะคะ เมื่อกี้ ไปไหว้พระ
ไหว้ พระพุทธรูป ทรงเสื้อมโนราเมื่อกี้ไหว้ไปแล้วด้านใน
ด้านในที่เป็นถ้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่มีทับ เป็นหน้าผาเฉย
เป็นหน้าผาแล้วก็
เป็นหน้าผาเฉย
ตรงโน้นเมื่อกี้จะเป็น
ตรงโน้นเป็น
พระอุโบสถ
พระอุโบสถอ่ะตรงนั้นเป็นพระอุโบสถอ่ะ
ใช่เป็นพระอุโบสถ
เป็นที่มีพระพุทธรูปสวมเสื้อมโนราด้วยนะ
ใช่
สวยนะในองค์โน้นมีคล้ายๆ เป็นพลอยเป็นอะไรประดับที่พระเศียรด้วยที่เสิร์ชด้วยนะ
แล้วก็นี่ขนาดวันนี้วันพระนะวันนี้วันพระใหญ่นะแต่ว่าคนน้อยมาก
อ๋อ วัดนี้เป็นวัดที่อยู่กลางภูเขาไงกลางภูเขาตามทุ่งนานะครับ เนี่ยคนก็เลยมาทำบุญไม่มาก เพราะว่าคนเรานั้นส่วนใหญ่ก็จะนิยมไปทำบุญ
วัดภูเขาทอง วัดภูเขาทอง
ตามวัดในเมืองที่มีพระ ที่มีสมณศักดิ์นะที่เป็นที่รู้จักกับประชาชนทั่วไปแต่ว่า ผมว่านะทางที่จริงนะ เราหันมาทำบุญมา ไหว้พระ ที่วัดตามบ้านนอกบ้านนาบ้างก็ดีนะ
ที่เราเคยไป ตามวัดในเมืองอ่ะอาหารนี่เยอะมากนะยิ่งวันพระนะ
อาหารเยอะอาหารเยอะพระฉันไม่หมด
พระฉันไม่หมดแต่พอมาที่นี่วันนี้เงียบเงียบนะโดยปกติวันพระใหญ่เราจะเห็นคนเยอะนะ
นั่นแหละที่พระพุทธเจ้า ไม่ให้พระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลแสดงอิทธิฤทธิ์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแบบนี้แหละคือถ้าพระสงฆ์แสดงอิทธิฤทธิ์ คน ก็จะไปหาแต่พระสงฆ์ที่มีฤทธิ์ ไปไหว้ไปบูชาไปเอาของโน่นของนี่ไปถวายใช่ไหม ทำให้ หลั่งไหลไปแต่เฉพาะ กับพระ ที่มีฤทธิ์ แล้วพระที่บวชใหม่พระที่ยังไม่มีฤทธิ์ไม่มีอภิญญาเนี่ย ชาวบ้านก็จะไม่ค่อยมา ไม่ค่อยได้สนใจทีนี้ก็ทำให้
อ๋อ
พระ
ลำบากเนาะ
ลำบาก ลำบาก พระพุทธองค์ทรงต้องการให้การทำบุญนี้ทั่วถึง เพราะว่าพระที่เพิ่งบวชใหม่ก็จริงแต่ว่าต่อไปก็อาจจะเป็นกำลังหลักในการเผยแผ่พุทธธรรมนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าประชาชนหรือว่าพวกเราไปแต่หาแต่พระองค์สำคัญสำคัญนะแล้วก็พระที่เพิ่งบวชพระที่เป็นหลวงตาหลวงพี่ตามวัดตามป่าตามเขาตามบ้านนอกก็จะอดอยาก
อืม
พระพุทธองค์ก็เลย ไม่ให้ทรงพระสงฆ์แสดงฤทธิ์ แต่พระองค์แสดงฤทธิ์เองได้นะ พระองค์แสดงได้ในบางครั้งที่จำเป็น เช่นว่าเพื่อต้องการกำราบเจ้าลัทธิอื่น หรือว่าเจ้าลัทธิอื่นเนี่ยมาเจ้าลัทธิอื่น ก็ในสมัยพุทธกาลนั้นมีลัทธิต่างๆเกิดขึ้นมากมาย มีพวกปริพาชกพวก เดียรถี เพราะว่าอินเดียน่ะเต็มไปด้วยนักปราชญ์ ก็มีลัทธิต่างๆทีนี้ พอพระพุทธองค์ เผยแผ่ศาสนาขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้ลัทธิอื่นๆนั้น ขาดลาภสักการะก็เรียก ก็เลย เที่ยวต้องการจะทำลายพระพุทธเจ้า ก็เลยเที่ยวท้าพระพุทธเจ้าท้าพระอรหันต์ต่างๆสาวกเนี่ย มาแสดงฤทธิ์ต่างๆพระพุทธเจ้าก็เลย ไปแสดงฤทธิ์ โดยการทำพระองค์องค์เดียวเป็นหลายองค์มั่งองค์พระพุทธองค์องค์หนึ่ง เทศนาธรรมอยู่องค์หนึ่งก็เดินจงกรมอยู่บนอากาศอะไรแบบนี้ นะแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นพระพุทธองค์ก็จะไม่แสดงฤทธิ์ แต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยห้ามพระรูปอื่นแสดงฤทธิ์
อ้าวแล้วพระที่แสดงฤทธิ์แล้วไม่ดีตรงไหน
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ไง พระองค์ไหนแสดงฤทธิ์มีฤทธิ์ปุ๊บคนก็จะเลื่อมใสศรัทธามาก
อ้าวแล้วพระที่แสดงฤทธิ์อะ ศีลบริสุทธิ์ไหมพอศีลบริสุทธิ์เลยมีฤทธิ์ก็แสดงว่าก็เป็นพระที่ดีแหละ
เป็นพระที่ดีแต่ว่าพระที่ไม่มีฤทธิ์ก็มีพระที่เพิ่งบวชใหม่ไง
อ๋อ
ทีนี้พระที่เพิ่งบวชใหม่ที่ไม่มีฤทธิ์นี่แหละใครก็จะไม่สนใจ ก็เลยอยู่ลำบากไง เพราะว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้พระสงฆ์เกิดขึ้นเยอะๆให้อยู่กันได้เยอะๆอยู่กันได้ทุกองค์ใช่ไหม อย่างพระองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยมีฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์คนก็ไปกราบไปไหว้แต่พระองค์นั้นแหละ
อืม
แล้วพระหลวงตาหลวงพี่ธรรมดาก็
โอเคได้
ไม่มีใครสนใจ
อ๋อ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปทำบุญกับพระที่มีฤทธิ์คือพระที่ดี พระที่ไม่มีฤทธิ์ก็ดี แล้วเราทำบุญตรงไหนเราได้บุญมากกว่า
ไม่ใช่เลยเรื่องฤทธิ์กับเรื่องฤทธิ์นี่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระที่มีศีลก็ได้นะคำว่าฤทธิ์เนี่ย
อ่า
เห็นไหมพระเทวทัตก็มีฤทธิ์เยอะ เห็นไหมแสดงฤทธิ์ให้
อ๋อ
พระเจ้าอชาตศัตรูจนศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็ หันมานับถือพระเทวทัตและพระเทวทัตยุให้ พระเจ้าอชาตศัตรูปลงพระชนพระพิมพิสารไง
อื
ก็พระเทวทัตก็ไม่ได้มีศีลบริสุทธิ์
ม อืม
ยังมีจิตใจที่โลภอิจฉาริษยาอยู่ เพราะว่าการมีฤทธิ์หรือไม่มีฤทธิ์นี้มันคนละอย่างกับการสิ้นกิเลส
อืม อืม
สมัยก่อนฤาษีโยคีต่างๆที่ไม่ใช่พระในประเทศอินเดียที่เหาะเหินเดินอากาศได้ที่มีฤทธิ์ก็เยอะแยะ
It's the way you leave so quickly, so nobody sees you and me alone. It's how you treat me so differently when we're out with your friends and when we're home. I wish I could publicly love you. I'd call you mine a thousand times, but you won't even let me try. I give it all, I give it all. I said I would give it all to you. I would give it all. Said I would give it all. I would give it all to you, but only if you want me to. When day turns to night, you come alive, and I see sides of you you don't show. But when we're in the light, you play both sides. Oh, it hurts me 'cause you act like you don't know. How I wish I could publicly love you. I'd call you mine a million times, but you won't even let me try.